ครับนี่คือคลิปเต็มของนาโซ่นะครับ อาจจะไม่ใช่คลิปเต็มครับ แต่เป็นชีวิตประจำวันของนาโซ่ นาโซ่ นาโซ่อยู่ไหนเนี่ย นี่นาโซ่นะครับ อันนี้มาร์กี้ มาร์กี้จุดเด่นจะอยู่ตรงนี้ นาโซ่ผมบอกจุดเด่นไปแล้วนะครับ นาราจุดเด่นก็คือหน้าขาวนะครับ ไปกัดไป เข้าบ้าน นั่นกัดนะครับ เป็นพี่เลี้ยงของหมาสามตัวนี้ สี่ห้านี่ อันนี้บิ๊กบอยจุดเด่นของเขาจะอยู่ที่ขาหลังขาหลังน้องจะไม่ค่อยแข็งแรงแล้วก็หน้าขาว อ่ะ อันนี้เพราะว่ามีจุดเด่นซ้ำไง อันนี้ก็คือมีจุดเด่นซ้ำไงครับ อันนี้ก็คือขาเขาก็ไม่ค่อยแข็งแรงเหมือนกันนะครับ บางทีเขาก็ยืน อันนี้อ้วนส่วนอันเนี้ยไม่ค่อยแข็งแรงตั้งแต่เกิดแล้ว อันนี้อ้วนก็เลยไม่ค่อยแข็งแรงครับ เวลาเดิน ก็จะกระเพกกระเปกครับและอันนี้คือหน้าดำแยกกับบิ๊กบอยได้ง่าย อันนี้คือซิมบ้า อันนี้คือบิ๊กบอย อันนี้นารานะ อันนี้มาร์กี้นะครับ มาร์กี้จุดเด่นก็จะอยู่ตรงนี้ นาราจุดเด่นอยู่ตรงนี้ นาโซ่จุดเด่นอยู่ตรงไหนเนี่ย นาโซ่จะหน้าสวยกว่าเพื่อนนะครับ ต่อมาผมจะบอกทุกคนว่าคนไหนเป็นคนไหน ว่าเดี๋ยวผมจะชี้แล้วเดี๋ยวผมจะมีเฉลยใต้คลิปนะครับ ว่าจะมีใครทายถูกไหม นี่คือใครครับ อ่ะให้ให้ดูรอบตัวเลย นี่ใครครับ ถ้าใครทายถูกก็บอกบอกมาเลยครับ เดี๋ยวผมจะมีเฉลยไว้คลิปหน้านะครับ ว่านี่คือใครครับ อย่าย้อนไปดูใต้คลิปนะครับ อย่าอย่าย้อนไปดูหน้าคลิปนะครับ อันนี้ใครครับ จะมีใครตอบถูกไหมเดี๋ยวจะมี choice ให้สาม choice choice ที่หนึ่งนาโซ่ choice ที่สองซิมบ้า choice ที่สามมาร์กี้ ใครครับ ตอบมาเลยครับ choice ที่หนึ่ง choice ที่สอง choice ที่สามครับ ไปนะครับ สวัสดีครับ